สวัสดีครับ ชื่อบุญรักษ์นะครับ เป็นแอดมินเพจพ่อใหญ่หลอดแล้วก็เจ้าของช่อง YouTube นะครับ เมื่อก่อนช่อง YouTube ใช้ชื่อช่องว่าอีสานเหนือนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับการทำละครเสียงนะครับกับเพื่อนๆ แต่เนื่องจากว่าไม่ได้ทำแล้วนะครับ ตอนนี้ เพื่อไม่ให้ช่องมันว่างเปล่านะครับ ก็จะมาเปลี่ยนนะครับ ชื่อช่องจากอีสานเหนือก็จะมาเป็นพ่อใหญ่หลอดกับน้องเหมยนะครับ สำหรับเพจนะครับ เพจชื่อพ่อใหญ่หลอดก็คือ ชื่อของผมเองนะครับ แต่คำว่าพ่อใหญ่เนี่ยก็มาจากการไปขายลอตเตอรี่นะครับ มีลูกค้ามาทักเนาะ โดยเฉพาะคนบ้านผมนะพ่อใหญ่พ่อใหญ่นะ ซึ่งผมอายุประมาณสี่สิบหน่อยๆนะครับสี่สิบครึ่ง แต่หน้าตาก็อาจจะแก่เพราะว่าตากแดดตากลมเยอะเกินไปนะครับ เดินขายลอตเตอรี่ทำให้แก่เร็วเขาก็เลยคิดว่าผมแก่ก็เลย ดูตามหนังหน้านะครับก็เลยเรียกพ่อใหญ่พ่อใหญ่นะผมก็เลยเอาชื่อตัวเองมาตั้งซะเลย นะครับชื่อเล่นกับคำว่าพ่อใหญ่เนี่ยเอามารวมกันเป็นพ่อใหญ่หลอด <coughs> แรกเริ่มเดิมทีของเพจเนี่ยผมตั้งใจว่า จะมารีวิวที่ขายหวยนะครับสถานที่ขายหวยขายลอตเตอรี่นี่แหละให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆหรือคนที่ขายลอตเตอรี่ทั่วไป ถ้าอยากจะเข้ามาดูที่ว่าตรงไหนขายดีตรงไหนขายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการทำ คอนเทนต์แบบนั้นอ่ะมันค่อนข้างจะจำกัดนะครับ ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ขายหวยเราก็ไม่รู้จะเอาคอนเทนต์ไหนไปลงก็เลย คิดในรูปแบบใหม่ไหนๆก็มีแฟนละผมก็เลยชวนแฟนมาทำคอนเทนต์ด้วยกันนะครับ เลยจะเปลี่ยนชื่อเพจนะครับจากพ่อใหญ่หลอดก็จะกลายเป็นพ่อใหญ่หลอดกับน้องเหมยนะครับ ยังไงแล้วก็ขอฝากติดตามหน่อยนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันได้เข้ามาคอมเมนต์มาแชร์มาไลค์อะไรได้นะครับ ส่วนท่านมาคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับถ้าใครเข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวจะมาตอบช้าหน่อยแต่ก็ตอบนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเหมยมาแนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมยนะคะ จะมาทำคลิปคู่กับพ่อใหญ่หลอนนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ส่วนบ้านเอ่อบ้านอะอยู่เชียงรายนะคะ อากาศเย็นค่ะ ยังไงก็ทุกคนก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ
และขอทำความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเพจเนี้ย คือผมเป็นแอดมินคนเดียว ทำอะไรคนเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายการตัดต่อนะครับ บางทีมุมกล้องอาจจะไม่ดีนะครับมุมกล้องอาจจะไม่ดีเพราะว่าผมก็ไม่ได้มองเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มุมกล้องอาจจะขาดขาดเกินเกินก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ และอีกอย่างเรื่องภาพนะครับ เรื่องภาพนี่บางทีภาพที่ถ่ายออกมามันอาจจะเบลอหน่อย หรือว่ามันอาจจะไม่ชัดเจนหน่อยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมใช้มือถือในการตัดต่อเนาะ ตอนนี้ก็พยายามจะเรียนรู้การตัดต่อผ่านทางคอมนะครับ เผื่อภาพออกมามันจะดีกว่าการทำผ่านโทรศัพท์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการลองผิดลองถูกนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัย ใครมีข้อแนะนำอะไรดีๆ เกี่ยวกับการทำเพจนะครับ อยากจะบอกอยากจะสอน อยากจะ มาแบ่งปันให้ผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะผมเป็นคนชอบทำวิดีโอลง YouTube ลง Facebook นะครับ แต่ว่า ด้วย แต่ ด้วยความที่ว่าผมอ่ะเป็นคนขี้อาย หนึ่งไม่มีความมั่นใจในตัวเองสองตัวเองหน้าตาไม่ดีสามตัวเองมีอุปสรรคทางด้านการมองเห็นนะครับ อาจจะทำมาไม่ดีเหมือนหลายๆท่านที่ทำออกมานะครับ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ผมน่าจะก้าวข้าม สิ่งเหล่านั้นมาได้แล้วล่ะ เพราะว่าการทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยถ้าเนื้อหาออกมาดี ถ้าคลิปออกมาดี ถึงจะเป็นคนพิการเป็นคนปกติยังไงเขาก็ดูอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคน เนี่ยผมก็เลยคิดง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไประแวงอะไรมากมายนะครับ คือคิดในแง่ดีครับ ไม่ต้องไปหวังอะไรมากมายไม่ต้องไปหวังว่าคนจะมาติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนนะอะไรอย่างเงี้ยเราทำเท่าที่ความสามารถเรามีนะครับ